เปแอสเชลุ้นเมสซี่ฟิตทันก่อนดวลบาเยิร์นเกมแชมเปี้ยนลีก ลิโอเนล เมสซี่กองหน้าตัวเก่งของทีมปารีสแซงต์แชร์แมงได้รับบาดเจ็บบริเวณกล้ามเนื้อแฮมสตริงและจากผลการสแกนค่อนข้างน่ากังวลโดยทำประตูให้เปแอสเชไปแล้ว สิบห้า ประตูในฤดูกาลนี้จะไม่ได้ลงสนามอย่างแน่นอนในเกมลีกเอิงวันเสาร์นี้ที่เปแอสเชจะออกไปเยือนโมนาโก อย่างไรก็ตามอาการบาดเจ็บเกิดขึ้นหลังเกมที่เมสซี่ลงเล่นครบ เก้าสิบ นาทีเต็มในเกมคูเป้เดอฟรองที่เปแอสเชพ่ายแพ้ต่อมักเซ หนึ่งสอง เมื่อวันพุธที่ผ่านมาซึ่งแม้ว่าอาการบาดเจ็บจะไม่ร้ายแรงแต่เปแอสเชก็หวังว่าแข้งตัวเก่งของพวกเขาจะหายทันลงเล่นกับบาเยิร์นมิวนิกในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายเลกแรกในวันอังคารหน้าได้ทัน ซึ่งการพบกันในเลกแรกของเปแอสเชกับบาเยิร์นคาดว่าจะไม่มีผู้ทำประตูสูงสุดอย่างคิลิยัน เอ็มบัปเป้กองหน้าชาวฝรั่งเศสที่ได้รับบาดเจ็บที่เข่าและต้นขาในเกมกับมงเปลเย่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วและสโมสรได้ตัดสินใจให้เขาพักรักษาตัวเป็นเวลาสามสัปดาห์